สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อนันต์ทั่วกะพามาเบิงงัว พามาเลี้ยงเอางัวไปเลี้ยงนะพี่น้องเนาะ ครับท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงครับต่อจากนี้ไปเบิงเอานะครับมักตัวใดแม่ใดนะครับโทรทักสอบถามเลยนะพี่น้องเนาะเอาครับพิกัดมื้อนี้ครับนัดนพินฟาร์มนะครับเนาะ นัดนพินฟาร์มก็ตั้งอยู่บ้านกระต่ายโนนสวัสดิ์ครับ ตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนี่ครับตั้งอยู่หม่องนี้นะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้นัทพินฟาร์มมีงัวหลายครับ มื้อนี้เป็นงัวของช่างจิตนะครับช่างจิตเป็นคนขายนะครับเนาะมื้อนี้ครับสิพาอะไรเบิ่งทีละตนทีละตัวเนาะครับพี่น้องต่อไปนี้เนาะ พี่น้อง FC ไก่เจ้าดูเดือดเด้อครับนี่ <laughs> เจ้าดูเดือดยืนคุ้มฝูงขนาดนี้ครับนี่ ตัวใดขึ้นอยู่นี่ดูเดือดจัดการหมดครับนี่FC เจ้าดูเดือดนะครับนี่ บอกไงครับหำดำครับขาใหญ่พุ่นอ่ะ ฮู้ฮู้ครับดูเดือดฮู้ฮู้แผ่นหลังเปเอเลียนเด้อนะครับเจ้าดูเดือดพี่น้องอยากทับงัวด้วยครับมาครับดูเดือดทับไห้นะครับ บ้านใกล้ๆเข็นมาเลยนะพี่น้องเนาะเข็นมาเลยหรืออยากให้เข็นไปทับไห้ก็ได้นะครับเนาะใครอยากได้เจ้าดูเดือดไปเป็นพ่อพันธุ์ครับขึ้นรถหาทับเลยครับได้ไปนี่ครับเจ้าดูเดือดครับ อยู่นี่คุ้มฝูงอยู่นี่แหละครับเพื่อนนี่ บ้านนี้ ต้องเป็นเด็กกับพ่อครับจอย ช่างจิตคนจนคนใจคนจนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับช่างจิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ เจ้าดูเดือดใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
ทำไง ทำงาน
หำดำ มื้อนี้มีงัวเจ้าขู่เจ้าคู่เจ้าโคมเจ้าโตเจ้าแม่เจ้าผู้
โอ้ บ่ได้นับครับอายุ40คือเก่าเหรอครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
มื้อนี้บ่ได้ตอกหลักเด่นบ่
ครับตอบว่าท่านไอ้เมื่อจนเมื่ออยู่งานหลาย
ลูกน้องไปใส่เหมือน
ไปส่งง้อเมดครับ
โอ้ไปส่ง
ขนาดคนเกี่ยวยาก็ต้องได้ไปส่งง้ออยู่เสมอไหนไปส่งว่าท่าน
เดี๋ยวอีกจักหน่อยอาจจะมาส่งซองซอย
เอามา
เอา ไล่ไปแต่ใส่ก่อนทางจิต ไล่ไปแต่ใส่ก่อน
อันนี้ไม่ต้องไล่ก็ได้ครับเอา
มื้อนี้นั่นเราบ่มื้อนี้ปล่อยแล้วติ
ครับมันยังก็อันนั้นไล่เมื่อวานนี้ก็ยังคาส่งอยู่ครับ
เอาค่ากันอยู่
ครับผมครับ
ค่าต่อกันอยู่เนาะเอา
ครับผมครับ
มื้อนี้เด้
เอาอันนี้แม่นี่ก็ได้ครับแม่นี่
เอาเมืองพี่เนาะพี่น้อง
ครับผมครับ
เอาครับพี่น้อง
เป็นแม่ลูกนะครับแม่เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าขาวลำพูน แม่ขาวลำพูนแต่ลูกเขาเป็นใส่ลูกแดงมาพ่อแดงมามันก็เลยลูกออกมาแดงครับผมครับ
ออกมาส่งนั่น
ครับผมครับอ่ะมาดูน้ำดูอะไร
บัดนี้จัก ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะบัดนี้
อยู่ ห้องไป43,000 ครับ
โอ้ 43,000
ครับ
โอ้น่าเล่นครับอ้างดี
แม่ขาวแล้วครับผมครับ
อ้างดี พี่น้องเนอะ
ก็ตีไปเอาตีลูก20,000แม่ก็23,000หรือลูก18,000แม่25,000มันได้หมดครับมันไปได้หมดเพราะว่าราคาเนี้ยมันเป็นราคาเบาๆราคาชาวบ้าน
อ้างดี ราคาช่างจิตจัดให้เลย
ใช่ครับใช่ครับ43,000เนี่ยลองแยกดูครับโอ้โหแม่ลูกก็ตัวเนี่ย125อยู่แล้วเนี่ย120กว่า
แต่แม่อ้างดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
โพนมันดีนะ
เป็นก็สายพันธุ์ดีด้วยขาวลำพูนครับผม
ขาวลำพูน
ครับ
บัดนี้ลูกตัวที่ใดมันหูบอ
โอ้ก็บ่เกินลูกสองนี่แหละครับ
มาลูกสองเนาะ
ครับผม
เอาครับ40,000เท่าไหร่ก่อน
43,000ครับ
43,000
อันนี้ก็ขาวลำพูน
อันนี้ขาวลำพูนด้วยกันบ่
แต่ว่าไปเสียหางดำจักหน่อย
โอ้
คือขาวลำพูนนี่เพิ่นต้องหางขาวด้วยครับ
แม่นแม่นหางมันต้องสีทองสีขาว
ใช่ครับอันนี้ออกจากหางดำนิดนึง
แต่ว่าสีเพิ่นได้อยู่เนาะสีแดง สีชมพูเนาะ
ครับ
ขาวลำพูนนี่อยู่เพิ่นนี่ราคาจักบาทครับ
เอา 20,500ครับ
20,000กับอีก500เป็นงัวสาวเนาะ
บอกจังซี่คือซื้อมา20,000จะเอา500วะกำไร
โอ้เอากำไร 500
เอาค่าน้ำมัน500วะ ครับผม
ครับครับก็ธรรมดาเนาะ
โอ้ธรรมดา
หาอยู่หากินไปเนาะ
ครับผมครับ
บาทนี้ตัวต่อมาเอามาเอาแม่ลูกนี่เพียงนี่
ไม่รู้นี่ขายแล้วพี่
โอ้ขายแล้วเอาบ่เบิ่งครับบ่เบิ่งแม่ลูกโอ้พี่น้องมาเรียกมึงเอาเด้อครับนี่ หลายตัว มื้อนี้เพิ่นบ่มีคนจับให้ครับไล่เบิ่งกันแบบนี้เนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งเอาในฟาร์มเนาะหรือมักตัวใดก็สั่งเอาเลยเนาะ
ครับผมครับ
อีตัวนี้ขายไปนี่มันดำหน้าดำ
นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เอาราคาเท่าไหร่ครับ
เอาให้ราคานี่ไปเลยราคาบ้านๆเด้อ
เออ
เอาหน้าข้อไปเลย23,000พี่
23,000
เนื้อก็เกินแล้ว
ไม่
23,000พี่เนื้อหนังใช้ได้เลยพี่ใต้ท้องใต้อะไรมีน้ำ
เขาเจ้าไปเฮ็ดเนื้อใส่กระถินหันน้อยกว่านี้ได้20,000น่ะ
โอ้ย
23,000น้อยกว่านี้
เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้
25,000ครับเขาเจ้าเฮ็ดบุญกฐินน้อยกว่านี้ใส่บุญกฐินโอ้เขาทาได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
กกหางไงดีลึงเห็นได้เนี่ยเห็นลึง
ครับ มี
นมชัดๆเลยได้ตัวนี้เนาะ
มีให้เบิ้ง
มีลุงมีเต่ามีลึงโอ้เต่านมสวยตัวนี้แม่ นมงามนมสวยเด้ตัวนี้
เออเนี่ย
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ งัวที่ลูกงามๆนี่ มันมักสิเป็นงัวไทยแบบนี้เด้
ครับ
เขาเจ้าทับพอนอกไหมทับ
ให้ลูกมากระแดงอัดลาเลย
เออ งัวไทยยังสิให้ลูกงามๆบัดนี้หมูงัวไทยใหญ่ๆงัวบ้านใหญ่ๆไปให้ลูกบ่ปานใดเด้บัดนี้
ครับ
ตามผมเห็นมาเนาะครับเนาะ
บางๆเนาะ
อืม
อันนี้
ตามที่เห็นนางมานี่ลูกงามๆอุลัวอีเลียหน้าหนานี่มีแต่แบบนี้เด้
บดด้วยเนี่ย
พุ่นน่ะติดเครื่องดำด้วยนี่
ครับผม
เล็บก็ดี
โอ้
ลองเอาไปเอาพัฒนาเบิ่งเนาะเอาพอ
โอ้ยราคานี่
เออ
ราคานี่นะ23,000
แม่นแม่นแม่นหายากหายาก
มันมีเพลงแล้ว เมื่อข่อยว่ามันพ่อเอาพ่อเอามาให้เกษตรกรขายนะก็เลยว่าโอ้มันก็พ่อเล่นพ่ออย่างก็เลย
จากการทายถ้ำมานี่เนาะจากประสบการณ์ทายถ้ำมา งัวที่ให้ลูกอาญาอีงีดีๆงามๆนี่ขายแพงมีแต่งัวทรงนี้เด้มีแต่งัวไทยนี่เด้ งัวหมูปุ่มๆปิ่มๆคอรอคอแหลเขาห่างๆเฮียงที่ได้ให้ลูกที่ดี
<laughs>
เขาทับพอเลือดร้อยนะ บ่แม่นว่าทับลูกไทยเด้ทับพอเลือดร้อย มันก็คือฝรั่งเอากับคนไทยอะเนาะลูกออกมาไม่แต่มางามรอๆ
ได้กันได้กัน
เออคือสั้นล่ะ อันนี้คือกันนะครับเนี่ย
เอาครับผม
อ่ะไปเบิ่งตัวต่อไปเด้อเนาะ
ครับผมครับ
เอาครับตัวนี้ขายแล้วบ่ตัวนี้ ตัวนี้ขายแล้วติ
แต่คือถ่ายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับนี่แม่ลูกครับแม่ลูก
โอ้แม่ลูกมาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องมานี่อ้าว
ฝรั่ง โอ้ บ่แม่นแม่ลูกนะ
ลูกหางขาวเด้หางขาวเด้นี่
โอ้ยหางขาว หางขาว
บ่แม่นเนาะ
23,000ครับ
23,000ตัวนี้
บักนี่28,000
บักนี่28,000
ต่อรองได้
28,000
ครับผมครับอันนี้แม่ลูกขายส่ง ดาวคุณทศ
เออขายไปแล้วซุมนี้ขายไปแล้วเนาะ
ดาวคุณทศ ครับผม
เอาไปเบิ่งมูลที่คอกเนาะบัดนี้
ครับผมอีชาโลเล่ชาโลเล่ชาโลเล่
เอาครับพี่น้องถามหาชาเล่เด้อบัดนี้
ชาโลเล่ไทยไทยชาโลเล่โอ้ย
แขนอันตันเลย
แขนตันพุ่ง
แขนอันตันพุ่งอัญญะจักบาทครับชาเล่นี่
เอา14,000ซะไป
14,000 14,000เด้อครับนี่
ครับ
เอาไปทับเอาเนาะ
ครับผม
ผู้เงินบ่หลายดอกว่าคอยทอคอยทับคอยท่อมเอาเนาะมื้อนี้เด้นี่มื้อนี้เด้
อันนี้ถ่ายเมื่อกี้นี่เลย
โอ้ถ่ายไปหัน
ครับ
ตัวนี้ก็ถ่ายแล้ว นี่หลายๆตัวหลายจน ลืมว่าตัวใดถ่ายบ่ถ่าย
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ อันนี้แดงซ้ำจุ่มกุ้มเลยพี่น้อง
ใช่แต่เขามีตำหนิคือหน้าแดง
โอ้หน้าแดงแต่ว่าหางบ่ดอกอยู่เนาะ
แต่ถ้าพี่มันเป็นโบ๊ทเลือดสูงเลยนะพี่นะ
โอ้
พี่ไปดูลึงเขาดูน้ำใต้เขานี่ดูน้ำใต้เขา
ขาดำเลยเนาะแข้งขา
ขาดำเครื่องดำหูดำสีนี่เขาเรียกแดงเม็ดมะขามนี่ของแท้ครับนี่แดงเม็ดมะขามนี่
บัดนี้
ดูลึงใต้ท้องเนี่ย
ลึงเห็น
ครับผม
ขางงาม
ครับผมแต่ราคาก็มาสูงกว่านึงแต่ว่า
ราคาเท่าไหร่
เปิดไปที่29แต่ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะเก็บไว้ทำสายพันธุ์ครับ
เออ
เพราะว่าเขานู่นน่ะดูท้ายดูก้น
โอ้เขาทาเขาทา
ครับผมครับ
ขั้นบตีว่ามันหนาแดงๆเนาะ
ครับผมครับ
หนาสีขาวๆพี่น้อง29,000 29,000
เลือดดีครับไปเอาลูกเขาครับผม
บัดนี้แม่เหลืองๆนี่
แม่เหลืองๆนี่
ตัวนี้งามเด้นี่อ่างดีนึกว่าไทยเด้
เนื้อหนาดีอยู่
หนาดีเด้ตัวนี้เนาะ
คืออยู่คืออยู่ คืออยู่
สองตัวนี่ว่าน้ำกันรถนี่
ฮะ
สองตัวนี่
โอ้ตัวนึงมันทองเด้ตัวนี้มันมาเด้เนี่ยยี่น่ะ
เอาตัวนี้แม่ว่านติ
ใช่บ่ได้ตรวจอยู่
ว่างสั่นติเลย
งข่อยเราข่อยขายเพิ่นไปเอามาคืน
โอ้
เพิ่นมีธุระจ่ายค่างวดรถวะ นี่บ่ว่ากันดอกธรรมดาแล้วคนเฮาบ่มีเนาะ
แม่น
ครับ
จักบาทแม่นี่จักบาท
แม่นี่ ข่อยให้เพิ่นค่าเลี้ยงหลายน้ำนะมันก็เลยกลายเป็นแพงจังหน่อย
โอ้
บ่เป็นหยังดอกเลี้ยงไว้ ขายไปได้ก็เลี้ยงไว้ซะก่อนเอาตัวนี้ 27,000พี่
27,000เขาทายได้ครับตัวนี้
ครับเนื้อหนังใช้ได้ครับ
เออเนื้อหนังหนังสาใส่ได้
ลดได้ครับลดได้
ลดได้เนาะ
เพราะเขามาคู่กันกับตัวเมื่อกี้เนี่ยแต่ตัวเมื่อกี้ต้องรอตรวจท้องก่อน
โอ้ต้องรอก่อนเนาะ
ครับ
เอาตัวหนังรอก่อนมันนี่ตัวเหยียบเสียกไว้นี่
คู่กันนี่ คู่เมื่อกี้นะพี่
เออ
ลองไว้ 55,000แล้วมาคุยกัน
ตัวพันตัวทองกับตัวนี้
ใช่เขาอยู่ด้วยกันมาแล้ว
อ๋อเขาอยู่ด้วยกันมา
ครับผมเอาลองไว้ 55,000 ครับ
กับตัวพุ่นเด้อครับตัวเบิ้งนำกันพันเนาะ
ครับ ครับผม
55,000เนาะครับเนาะ
อันนี้เห็นเขาสั่ง ขาวลำพูน
ขาวลำพูน
ว่าจะได้แบบตัวคราวที่แล้วอ่ะ ผมก็หามาให้ช่างกิจหามาให้ได้ด้วยเนี่ยขาวลำพูนนี่
เอานี่ครับนี่
เนื้อหนังใช้ได้บือเรื่องมีหมด
นี่ ครับนี่แหละเหยียบเสียขายแท้เลยครับเนี่ย
เหยียบเชือก
นี่ครับ
จับแล้วจับเชือกขาย
นี่จับเสียขายบางหันเหยียบเสียขายด้วยครับ
ครับผมครับ
บางหันเหยียบเสียขายครับบันนี้จับเสียขาย
แม่ขาวลำพูน ครับ
ขาวลำพูนจักบาท
อ๋อท่อเก่าแล้วครับ27,000แหละ ท่อเก่าแหละเพราะว่าเพิ่นบอกให้หาราคานี้มาอีกนะตัวท่อกันโอ้ได้มาท่อกันแต่ตัวนี้จะยาวกว่าตัวนั้นสักหน่อย
27,000 ขาวลำพูนติ แม่น
จะยาวกว่าตัวนั้นสักหน่อย
ที่เฮาเบิ่งงวดก่อนแม่นบ่
ใช่ครับ
แม่นตัวนี้ยาวกว่าน้อยนึงเนาะบ่หลายดอกยาวกว่ากันบ่หลายปานใด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เอาขาวลำพูนครับ 27,000บาดนี้ย่างมาพี่กับอยู่ทั่วทีบครับ
ครับ อันนี้งัวโค้งครับ
งัวโค้ง
ครับ
งัวเท่าใดแม่นี่อุ้ยย่าง
เนี่ยนั่นเต้นเยอะ
ไล่คักไล่นี่
19,000 19,000 ได้เนื้ออยู่ได้บ่โค้งได้เนื้อหลายเลย
19,000 โอ้ซ้ำได้ฟรีตัวนี้อันแม่ลูกนี่เด้อคันนี่
โอ้ยข่อยไปซื้อไว้ช่างเพชรไปขน
เนี่ย
ขนกลับมาบ่ให้ข่อยเลยมา
ของยังเพชรติ
โอ้ ขอช่างกิจผมขอนะมันลูกมันมาแล้วผมเบิ่งลูกมันก่อนอยากได้ยังไงสั่งให้สั่งข่อยก็ได้
โอ้ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง นี่ครับมันน้ำไทยเอา เพิ่นนี่ก็คุ้มกินนมแมงเดียวครับประเภทงัวไทยลูกหนาตึบครับบัดเนี่ย
เฮ้ย นี่วัวไทยเนี่ยอย่าไปดูถูกว่าเขาขี้เหร่เขาเตี้ย
เว้
แต่ดูเขาให้ลูกครับโคละเบอร์เลยเนี่ย
ย เบิ่งกันให้ลูกเด้อพี่น้องบัดเนี่ย
ดูเสียงครับ
เบิ่งกันให้ลูกครับบัดเนี่ย แม่ก็สิสูง130นี่ตัว ถึงบ่
ใช่ครับใช่ครับ130
บ่ถึงดอกนี่
เกือบ 103แล้ว129
แม่สูง129เบิ่งครับบัดนี้ลูกหนาตึบครับ
ไงเบิ้งลูก แข้งขาเบิ้งอ่ะ
นี่ล่ะ ผมยังว่างัวไทยหมู่จังเสียเนี่ยให้ลูกดีครับ
โอ้ยเนื้อหนังล่ามเลยนะ
พี่น้องอย่าไปว่างัวไทยแบบนี้มันขี้ไล่เด้อครับนี่ เฮาเอาซื้อทุนน้อยๆไปเนี่ยไปทับพอนอกเขาครับทับเลือดร้อยพี่น้อง ออกมาหนาๆแบบนี้อันนี้ลูกพ่อลูกมันบ้านท่านลูกยัง
ทับบ้านนะครับ
นี่ขนาดลูกไทยบ้านนี่ ก็สิเป็นงัวพ่อพันธุ์หาทับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ครับคันแม่นเป็นตัวเมียมันสิน้อยหรือราคานี่หำดำเด้เนี่ยเบิ่งหำเบิ่งหำ
โอ้ย 40,000ไม่ต้องเว้ากันแล้วถ้าเป็นตัวแม่นะ
แข้งขาใหญ่ครับ
<laughs> ล่ามดีแท้ครับ
แข้งขาใหญ่หำดำครับขอบหูดำเลิกตัว ผู้ใดหาพ่อพันธุ์เด้อครับบัดเนี่ย นี่เลยครับพ่อพันธุ์น่ะ
ข่อยว่าข่อยซื้อแพง บ่ขายได้บ่โด ข่อยมักลูกมันข่อยก็เลยซื้อมา55,000ช่างเพชรมาช่างเพชรมาโอ้ยบ่ให้ข่อยเลยลงบ่ให้ลงรถแล้วบอกลงซะก่อนให้ชาวบ้านเขาเบิ่งก่อน
เบิ่งคุ้มดูดนมแม่เสืออยู่นะ ใหญ่เลยนี่
โอ้ยโค้งมันไงครับมันบ่แม่นอายุดีได้น่ะบ่ดีได้น่ะอายุ5-6 เดือนอยู่เด้
อายุ5 เดือน
ใช่ครับแต่มันใหญ่โค้งสร้างมันใหญ่ครับ
โอ้น้อยอยู่ตัวขนาด ป้าดคนเป็นตาอ่อนซ่อนครับ
โอ้ยดูเหนียงคอมันน่ะ
เป็นตาเงินบ่พี่น้องเอางัวไทยเนี่ยครับเบิ่งกันให้ลูกครับ
ดูสันคอนะดูโหนกมันเนี่ย
งัวหมู บามันใหญ่ๆนี่ยังให้บ่ซ้ำมันเลยเนี่ยหลังแตกเลยครับพุ่นน่ะ
เนี่ยหลังนี่ตรงอะไรเนี่ยโค่นหางนี่มักไงนึงอะโค่นหางอ่ะ
หลังแตกเลยพุ่นน่ะ พูดเอาโอ้ยคนห่าง
คุณน่ะเดินเอา
ไม่บักรูปรอจัดเลย
ลองมึงเลย
เท่าไหร่ราคาบัดเนี่ยแม่ลูกอะ
ซื้อมา 55,000
โอ้แล้วแต่สิให้
แต่ช่างเพชรขอแล้ว
โอ้ข้างเพชรเขาเอา
ครับก็เลยไม่เป็นไรคนอื่นยังให้ได้เลยลูกน้องตัวเองอ่ะให้ไปเถอะ
ทายเบิ่งซื้อตัวคันนั่นเนี่ย
โอ้เผื่อขอช่างเพชรเขาได้
ตีเอา
<laughs> เผื่อคนไหนชอบก็มาขอช่างเพชรเอา
โทรมาถามเอาเนาะ
เดี๋ยวช่างเพชรไปส่งวัวก็โอ้ยช่างเพชรให้ฉันเถอะเขาก็ใจดีอยู่ช่างเพชรอ่ะ ครับผมให้เขาพันครึ่งพันเขาก็เอา
เมดสำนีบ่มื้อนี้เมดสำนี
โอ้ยมีนั่นน่ะยังไม่ได้ถ่ายเลยพี่อุ้ย
ใส่
นู่นน่ะ
โอ้ฟังพุ่นก็มีเอาไปเบิ่งฟังพุ่นครับ
เยอะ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 
เอาครับมาเบิ่งกันอยู่ แม่ลูก3ตัวเลยบ่
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ตัวนี้บ่นวลนี่บ่
ใช่นวลนวลกันแม่นวลลูกนวลนั่นแหละครับ
โอ้คือกันกับแม่ดิบ่เอาครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูกแม่หุ่นนางแบบได้ครับบาดเนี่ยแต่ลูกให้เนี่ย
ครับผมครับ ขาดน้ำเลี้ยงครับ
แต่ว่าสีนี่บุ้ยแม่กับลูกคือกันเป๊ะเลย
โอ้ยลูกหัวหลุนเด้
เฮ้ยเอาลูกคนลุ้นติ
หัวหลุนเด้เลือดลอยเลยเด้
อ๋อเป็นงัวไทยบ้านเนาะพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจักหน่อยเนาะ พี่น้องได้ไปน้ำเลี้ยงดีๆนี่ข้าวเดียวครับงัวแบบนี้ครับสำหรับผู้ใดสิไปขุนเอากำไรเนาะ
ครับ
ข้าวเดียวครับขุนขึ้นนะครับนี่
ครับ
ขุนอองตองขึ้นมานี่เป็นกำไรเลย
ลูกสาวเพิ่นน่ะหัวหลุนน่ะ
ลูกสาวหุ่นลุนราคาอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาแยกเลยครับแยกเลยตัวแล้ว
เอาแยกเลยเอา
ครับผมครับ แม่ 29,000
แม่ 29,000
ลูก 26,000
ลูก 26,000
ลูก 26,000หัวหลุนนะครับ
หัวหลุนธรรมชาตินมแม่ดีเนาะโอ้นมสวงลวงดีดีพี่น้องพุ่นนะ แต่ว่าสีเพิ่นนั่นขาวๆดำๆมุมมิมๆไป เนาะ
ครับ
แต่ว่าหมูจังสีเด้นี่ได้กำไรดีเนี่ยไปคุ้นขึ้นนี่
โอ้ยตัวหัวหลุนน่ะจะได้หลายบาท
ตัว
พี่เอ้ย
อองตองขึ้นมา
หัวหลุนน่ะไม่แกล้งพูดหรอกเนี่ยตัวเนี้ยคุณไปเลี้ยงให้มันอ้วนให้มันพี
ขึ้นเลยเขาเดียว
โอ้ยหัวหลุนพร้อม ครับผม
โอ้หลายแบบหลายราคาได้มันนี่ใช้อีกตัวนึงนี่แม่นบ่จูงอยู่นี่บ่
แม่ลูกแม่ลูก
อันนี้ก็แม่ลูกติ
ครับผม
ไม่ครับแม่นี่ไล่ปันเสียบัดเนี่ย
โอ้ยเลือดลอยแล้วเลือดลอยเลย เขาไปซุกอยู่ในป่าเขาเลยโอ้ยเจ้าแลนมาท่านเลย
ดูเลยเนี่ย เขาไปอยู่ในฟุมศาสตร์เนาะ
แล้วลองมึงกันแล้ว
เห็นตนาเห็นเรียกเห็นตนาเพแว่เนี่ยโอ้ยเสดือดได้คนเนี่ยว่ามันเสีย
ง่วงสาวอยู่ได้
งัวไล่เสียลูกแรกกันบ่
ครับว่าเกินลูกสองคอยว่าลูกแรกนี่แหละครับ
นี่บ่ลูกไส้เพิ่นน่ะ
ใช่ครับลูกชาย
โอ้ลูกไส้บ่ไล่คือแม่เนาะ นี่ครับ นี่หนามากมุมคือแม่อยู่เนาะ
ครับผม
ตามดำคือแม่อยู่ อ้าวเท่าไหร่ครับแม่ลูกบาทเนี่ย
34,000
34,000ราคาดีอีกแล้วเนาะ
เอา
3,000นี่
แยกกันได้เลย
ตัวผู้
ลูก 14,000 แม่ 20,000
ลูก 14,000 ผู้เรียนไปหาหมูแล้วบ่เนี่ย ลูกแม่ 20,000 โอ้ยไล่เสีย เอาผู้อยากได้งวดแปลกๆเด้อครับนี่หลงฟอกหลงฝุ่นฝูงไปเขาหมูได้หลายนี่บ่มีหลงครับนี่ มันไล่คือเสีย เอาคำมาเบิ่งว่าแม่ลูกเอกนี่ครับ ทั้งแม่ทั้งลูก 28,000 นะ โอ้ครับพี่น้อง ทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงเขาเจ้าหาเสียงนะพี่น้องเนาะ เสียงเพลงเฮียงไกลๆเคียงเพิ่นเปิดแห้งครับบ่สามารถสิไปถ่ายมุมพุ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ พอเสียงเพลงมันเข้ามันสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องผมก็เลยพาเบิ่งได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับเสียงเพลงเพิ่นเปิดอยู่บ้านหลังพูนครับ
อัน
ไล่มาพี่เลยคันสิถ่ายไล่มาพี่เลย มาเบิ่งอีกแม่ลูก
อันนี้เป็นลูกที่ว่า 25,000 นะครับ
โอ้ตัวเนี้ย
ผมซื้อแยกเข้ามาแต่เนี่ยแม่เขา
ตัวนี้แม่เขา
ครับผมเขารีดนมเยอะผมก็ต้องเอาลูกเอาแม่ออกครับผมอันนี้จะเอาลูกออกแยกออกละ
โอ้ บัดนี้ขายทั้งขายแต่แม่มันบ่บัดนี้
ครับครับผมอันนี้ก็แจ้งราคาไปแล้วตัวนั้น
โอ้
ครับ
โอ้ตัวนั้นแยกไว้แล้วเนาะ
ครับผมครับ
บัดนี้เหลือแต่แม่ครับบัดนี้
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
แม่26,000ครับ
26,000
แม่ขาวลำพูนครับผม
ขาลำพูนเขาสูงรองเลยนะครับนี่
ครับ ขาดน้ำเลี้ยง เขาขาดน้ำเลี้ยงหน่อยครับ
ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจักน้อยอยู่ดอก
ครับ
กันราคามันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ครับผมครับ พอฟังอีกดอกครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะ
ใช่ครับ
ลูกสาวเพิ่นเปิดราคาไปแล้วเด้อครับเปิดราคาแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่นี่เด้แม่แดงไงเด้
เปิดไปแล้ว65,000
โอ้แม่นี่65,000เนาะ
ทับเจ้าดูเดือด
โอ้ตัวนี้เปิดไปรอบก่อน
ครับเพิ่งทับไป
เอาครับเบิ่งรอบก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งรอบนี้อีกก็ได้นี่
ลูกค้าเขาชอบหลายคนนะแต่ว่าผมยังไม่อยากออกเอาออกไปอ่ะอยากให้มันได้รอบได้แล้วก่อนเพราะมันจะได้ให้มันจบตรงนี้ไปเลยไง
อ๋อเพราะว่าไปเพื่อสิบ่มีปัญหา
ครับผม ใช่ครับอยากให้มันจบอยากให้เขาได้ดีไป ขวดมาหลักแสนเลยครับงวดตัวนี้มันบ่แม่นต่ำๆบ่แม่นน้อยๆเลยงวดตัวนี้นะครับ
สูง 160พุ่นละ
ครับกว่าอยู่ครับ
แม่นี่เนาะ
ผม
แต่เสียตาทองมันขาวซื้อเนาะ
ครับผมครับ
มองคนสิตีกันละ
เขาก็มักหลายคนเขาก็บ่ซื้อราคาปานไหนเด้
พุ่นนะครับกกหางไงเด้ กกหางไงบรรทายไงตัวนี้
ว่าขอยะเล็กน้อย
เอาให้มันทับผ่านรอบกันเนาะ
ครับผมครับ
บานนี้ พี่น้องครับ ทุกคนทุกท่านที่เขามาเบิ่งนั่นทั่วครับขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อจะได้ก็กด Subscribe ให้ได้พี่น้องเด้อท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่หรือเบิ่งเก่าพันได้กดนะครับกดติดตามแล้วกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เบิ่งนะครับรอๆสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอๆนะพี่น้องเนาะเงินทองเหลือใส่อังทงครับช่างจิตมีหยังฝากพี่น้องบ่
ครับโอ้สนามจะเปิดอีหลีบ่ไอ้เชื่อบ่
บ่ฮู้เอา สนามนะครับสนามทุกสนามครับบ่แน่นอนครับ
<laughs> อือฮึ
บ่แน่นอนเพราะว่ามันอยู่กับผู้ว่าไหม
ครับ
แม่นขึ้นวันที่แล้วก็บ่แน่นอนครับผู้ว่าสั่งเมื่อใดเมื่อนั้นนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอามีหยังฝากพี่น้องบ่ครับบัดนี้
มีแต่คำคมผมหน่อยนึงแหละ
ครับเอาเลย
ครับผม
ก็แบบไหน
ความสุขไม่ต้องไปหาไกลนะครับอยู่รอบตัวเรานี่แหละครับความสุขครับอยู่ที่เราจะมองหามองเห็นมันอย่ามองข้ามมันครับอยู่สิ่งใกล้ตัวเราครับช่างกิจสวัสดีครับทุกคนขออย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
โอ้ ครับครับ ครับผม ครับ ครับ ครับขอให้รวยสุขคนนะพี่น้องเด้อถูกหวยเลยเบอร์สุขคนครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับบักดูเดือดครับนี่อู้ เลี้ยให้สุดตัว
โอ้ยไอ้
เอ
มันดีกว่าเฮาเด้
อ
มันสร้างตัวไหนมันเรียกสุดตัวเลยเด้เฮาดูเขาสร้างมันเรียกทางมันเนี่ย
เอาครับนี่ ดูเดือดครับ